เกือบร้อยชีวิตทั้งหมาและแมวมารวมตัวกันที่โรงเรียนนนทบุรีวิทยาลัย ตำบลอ้อมเกร็ดนนทบุรี ในงานชุมชนคนรักหมาครั้งที่ สี่สิบ กิจกรรมนี้ CPALL ร่วมกับอบต.และสัตวแพทย์ เปิดให้ทำหมันฉีดวัคซีนฟรี เพื่อลดพฤติกรรมก้าวร้าว ป้องกันโรคและควบคุมจำนวนสัตว์จร ลดความเสี่ยงการแพร่ระบาดได้จริง
สุนัขและแมวเนี่ยเป็นสัตว์เลี้ยงนะครับที่ที่ใกล้ชิดกับมนุษย์ และโรคนี้ติดถึงคน ไม่มียารักษา นะครับเพราะฉะนั้นการป้องกันในสุนัขและแมวก็เป็นการป้องกันในการติดใน มนุษย์เราด้วยนะครับสำหรับในจังหวัดนนทบุรีเราเนี่ยก็ไม่มีการเกิดโรคพิษสุนัขบ้าทั้งในสัตว์และคนมาสี่ปีแล้วซึ่งถือว่าเป็นการรณรงค์ที่ประสบความสำเร็จเป็นอย่างยิ่งครับ
ชาวบ้านบอกตรงกันว่าดีใจมาก เพราะค่าทำหมันปกติหลายพัน แต่วันนี้ฟรีแถมใกล้บ้าน ช่วยประหยัดและทำให้มั่นใจว่าสัตว์เลี้ยงสุขภาพแข็งแรงขึ้น
ก็รู้สึกดีใจและต้องขอบคุณนะคะที่เอ่อคืนความดีสู่สังคม แล้วก็ช่วยพวก หมาแมวจรได้ลดอัตราการเกิดแล้วก็แพร่พันธุ์พวกนี้ค่ะ
ทำหมันนี่เขาก็ต้องไม่ต้องมีลูกอีกอะไรอย่างเงี้ยเราคือเราดีตรงเนี้ยดีดีมากๆเลยค่ะ <chuckles> แล้วก็รู้สึกขอบคุณมากๆที่มันมีโครงการแบบนี้อะค่ะ
ถ้ามีโอกาสก็อยากจะให้ มีโอกาสทำ แบบนี้บ่อยๆนะครับ
ยี่สิบแปด กันยายน วันป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าโลก งานนี้ยังตอกย้ำเป้าหมายสากล ขจัดโรคพิษสุนัขบ้าให้หมดภายในปี สองพันสามสิบ ข้อมูลยังพบว่าโรคพิษสุนัขบ้าเป็นโรคติดต่อร้ายแรง และยังพบได้ในกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ประเทศทั่วโลก ฉะนั้นสัตว์เลี้ยงหมาแมวใกล้ตัวต้องปลอดภัยไว้ก่อน ชุมชนคนรักหมา โครงการที่เซเว่นทำต่อเนื่องมา สิบเอ็ด ปี เพื่อชุมชนอุ่นใจปลอดภัย ทั้งคนและสัตว์ ทั้งในวันนี้และอนาคต